ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ จังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนถิ่นนี้มีมนต์ขลัง รายล้อมด้วยธรรมชาติ แมกไม้นานาพันธุ์ เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมแห่งล้านนา มีสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงาม จนผู้มาเยือนมิอาจลืมเลือน และมีสถานศึกษาแห่งหนึ่ง ซึ่งได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่สังคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่
เราเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์ระบินระบือ เรา นั้นหรือคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่พระนามไทยพยายามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทร์ Glory Glory เทพศิรินทร์ Glory Glory เทพศิรินทร์ It's the best school in the land. เราเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์ระบินระบือ เรา นั้นหรือคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่พระนามไทยพยายามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทร์ Glory Glory เทพศิรินทร์ Glory Glory เทพศิรินทร์ It's the best school in the land.
ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการจงรัก สุวรรณโสภณ
เหลืองนั่นคือสีดอกรำ
และท่านรองผู้อำนวยการดอกเตอร์ธารทิพย์
เขียวเช่นเคยเป็นใบรวงป่า
แก้วเหลี่ยม
เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญาจะนำชัยมาให้แม่รำเพยเหลืองนั่นคือสีดอกรำเพยเขียวเช่นเคยเป็น
ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี
เราทุกคนเราทุกคนพร้อม
และมีสุนทรียภาพ
ญาจะนำชัยมาให้แม่รำเพย
ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
ทุกคนพร้อม
ผู้เรียนมีความรู้ในการคิดอย่างมีระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสิน แก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุสมผล
เราทุกคนเราทุกคนพร้อมหน้าพร้อมหน้าสัญญา
ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต
เราพร้อมจะพลีทั้งร่างและหัวใจ รุกรุกรุกเร็วไวเอ้ารุกรุกรุกเร็วไวอย่ามัวช้าบุกเข้าไปอดทนไว้
ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล
ก็เลยถอยร่นหนักหรือมี รุกรุกรุกเร็วสิเอ้ารุกรุกรุกเร็วสิอย่ายอมแพ้
ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ด้วยความร่วมมือจากนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์และเครือข่ายผู้ปกครองชุมชน
อย่ามัวช้าบุกเข้าไปอดทนไว้เพื่อเทพศิรินทร์ เราเทพศิรินทร์ลูกถิ่นแม่รำเพย
สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน
นามนี้ว่าเทพศิรินทร์ เทพศิรินทร์สถานการศึกษา การกีฬา
สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมและบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ
มุ่งชิงเอาชัย ทั่วทุกแดนวันเพลงกีฬาเรา
สถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
เชียร์เอาชัย ให้นักกีฬา เราเทพศิรินทร์เราทิ้งศึกษาเพื่อการ
สถานศึกษามีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีโครงการ All Deaf in One ซึ่งได้แก่ กิจกรรมค่ายผู้นำเยาวชนเทพศิรินทร์ หรือ กนร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนองค์กรนักเรียนเทพศิรินทร์ กิจกรรมเชียร์และแปรอักษร กิจกรรม ดี เอส Network และกิจกรรมค่ายวิชาการ Knowledge Camping
สถานการศึกษา การกีฬา ไม่เคยหยุดย่อ พาพวกเรา มาเถิดอย่ารั้งรอ ไม่ย่อท้อ
อัตลักษณ์ของสถานศึกษา วิจัยบูรณาการ โดยจัดเป็นสาระเพิ่มเติม นักเรียนทุกคนจะได้เรียนวิจัยทุกคนและทุกภาคเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ โดยในแต่ละภาคเรียนจะมีการนำเสนองาน โดยจัดให้ศึกษาวิจัยแบบ Independent Study และได้รับการวิพากษ์งานวิจัย จากอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ไปทุกถิ่น นางระบิน ในทางประเสริฐ
โครงการส่งเสริมตามแนวของปฏิรูปการศึกษา ดังนี้ โครงการวิจัยบูรณาการ โครงการนักเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โครงการสองภาษาสู่ประชาคมอาเซียน คือ ภาษาอังกฤษและภาษาจีน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกเทพศิรินทร์ลูกเทพศิรินทร์ลูกเทพศิรินทร์
โครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สู้ลูกเทพศิรินทร์บุกยิงเข้าไปเพื่อนำเอาชัยมาให้ลูกเทพศิรินทร์ลูกเทพศิรินทร์
โครงการ Eco Footprint
ระบินชื่อไว้ ด้วยใจที่เป็น นักสู้เทพศิรินทร์ลูกชิงเอาชัยเทพศิรินทร์ลูกชิงเอาชัยเทพศิรินทร์ลุกลุกเร็วไวเทพศิรินทร์ลุกลุกเร็วไวเทพศิรินทร์บุกยิงเข้าไปเทพศิรินทร์บุกยิงเข้าไป เพื่อนำชัยมาให้เรา เทพศิรินทร์
โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล และบูรณาการแบบองค์รวม
เทพศิรินทร์เป็นถิ่นที่ศึกษา
คณะผู้บริหารและครู ได้รับรางวัลครูสอนดี เพชรล้านนา ครูดีคุรุสภา ครูต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ ครูผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น โรงเรียนได้รับโล่รางวัลระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการแข่งขันลดรอยเท้าทางนิเวศในโรงเรียน จากกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม และได้รับคัดเลือก ได้ถอดบทเรียนเพื่อนำไปเป็นสื่อการเรียนการสอน
เปลี่ยนไป ชีวิตวัยสดใส
โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโรงเรียนมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา ปลอดลูกน้ำยุงลาย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รังสี ขอเธอทูลบารมีมิ่งขวัญ เอกองค์
โรงเรียนได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ในโครงการส่งเสริมรักการอ่าน ของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่ศึกษา ช่วยบรรดาเยาวชนจนสดใส
นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค โครงการไอศกรีมโบราณ ของงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันเดินสายไฟฟ้าบนแผงไม้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานเอเชียนิทัศน์ครั้งที่ เจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการแข่งขันถอดประกอบเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานเอเชียนิทัศน์ครั้งที่หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินสองเหรียญ และเหรียญทองแดงสามเหรียญ จากการแข่งขันกีฬามวยปล้ำ ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
โปรดอย่ามัวรีรอ
ข้ารักเทพศิรินทร์ถิ่นนี้ น้องพี่แหนหวงร่วมรักษา จักเชิดชูยึดมั่นกตัญญูตา สานศรัทธาเพิ่มคุณค่าเทพศิรินทร์
ไม่สิ้นชื่อ เราคือเทพศิรินทร์ ใครได้ยินได้ยินแล้วต้องเกรงกลัวโปรดอย่ามัวรีรอ เรา ไม่ย่นย่อ เรา ขอสู้ตาย